ส่วนการพัฒนาเครื่องมือวัดนะครับ แนวคิดสร้างเครื่องมือวัดมลพิษทางอากาศและเสียงแบบเรียลไทม์โดยนำเทคโนโลยี IoT นะครับ และเซ็นเซอร์มาวัดมลพิษและประยุกต์ใช้ ร่วมกับกล้องบันทึกวิดีโอขนาดเล็ก ระบบการทำงานของอุปกรณ์ติดตั้งอยู่กับแรงงานก่อสร้างประกอบด้วยเครื่องมือวัดมลพิษส่วนบุคคลและกล้องบันทึกวิดีโอ ส่วนเจ้าของโครงการประกอบด้วยคอมพิวเตอร์ โทรศัพท์มือถือ และแอปพลิเคชัน เพื่อรับข้อมูลและการแจ้งเตือน ของเครื่องมือวัดประกอบไปด้วยไฟ LED แจ้งเตือนแรงงาน เซ็นเซอร์ฝุ่นละออง ความดันเซ็นเซอร์วัดก๊าซ บอร์ด ESP32S นะครับทำหน้าที่ควบคุมเชื่อมต่อ Wi-Fi ตัวรับรองสัญญาณ ESP32 ให้ไมโครคอนโทรลเลอร์ ESP32 รับรอง Wi-Fi และระบบบลูทูธ ทนทานประมวลผลเร็ว ขนาดเล็กมีความสามารถเขียนโปรแกรม สามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์ระบบ IoT ได้ เซ็นเซอร์วัดปริมาตรฝุ่นละออง วัด PM 2.5 PM 10 แบบเรียลไทม์ ใช้หลักการกระจายของแสงด้วยเลเซอร์ มีเสถียรภาพ อ่านค่าแม่นยำ ขนาดเล็ก ราคาถูก บลูทูธวัดเสียง PRZSBZ485 วัดความดังของเสียง 30 ถึง 130 เดซิเบล และค่าคลาดเคลื่อน 0.5 เดซิเบล พัฒนาแบตเตอรี่สำรองบลูทูธชาร์จแบตลิเธียม 4.2 โวลต์ แบตลิเธียมโพลิเมอร์ 3.7 โวลต์ ความจุ 20,000 มิลลิแอมป์ แบตเตอรี่สำรอง E14 ความจุ 20,000 มิลลิแอมป์ เพื่อการใช้งานต่อเนื่อง 8 ชั่วโมง และมีโป่งหลอดไฟแสง 3 สีเขียวเหลืองแดงแบบ LED เพื่อแจ้งเตือนมลพิษ แผ่นวงจร PCB เชื่อมต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าทั้งหมดเข้าด้วยกัน เครื่องมือกระจายสัญญาณอินเทอร์เน็ต เพื่อเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแบบเสถียรภาพ ทีนี้ส่วนระบบซอฟต์แวร์นะครับมีไฟ นี่ค่าความคลาดเคลื่อนของการวัดฝุ่นละออง วิธีการทดสอบ PM 2.5 PM 10 ที่ได้รับจากการเซ็นเซอร์ PMT7 กับค่าวัดคุณภาพทางอากาศ 13T กรมควบคุมโรคจังหวัดนนทบุรีเป็นเวลา 26 ชั่วโมง นี่คือค่าที่ได้นะครับส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานค่าต่างๆ ภายใน 26 ชั่วโมงนะครับ วิธีการทดสอบความคลาดเคลื่อนของเลเซอร์วัดก๊าซ วิธีการทดสอบการเปรียบเทียบค่า CO2 ที่ได้จากการเซ็นเซอร์ เป็นเวลา 26 ชั่วโมง มีการแก้ไขปรับค่าความสัมพันธ์เชิงเส้นก่อนการวิเคราะห์ นี่เป็นค่าที่ได้ครับ y เท่ากับ 0.7 0.078x นะครับ ถึง 3.791 นะครับ นี่คือผลการทดสอบและการปรับแก้ในส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานและค่าเฉลี่ยความคลาดเคลื่อนและผลการทดสอบนะ ความคลาดเคลื่อนของเลเซอร์วัดเสียง วิธีการทดสอบจำลอง เครื่องกวนเสียงห้องแล็บขนาดเล็ก 25 ครั้ง เพื่อทดสอบความดังที่วัดจากเซ็นเซอร์ PRZ SBZ 485 กับเครื่องวัดความดังของเสียง UNI-T รุ่นที่ UT 357 353 ซึ่งมีช่วงการวัด 330 เดซิเบล ถึง 130 เดซิเบล และค่าความคลาดเคลื่อน 1.5 เดซิเบล A ผลการทดสอบค่าแตกต่างเฉลี่ย 0.19 เดซิเบล ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐาน 0.46 เดซิเบล ค่าเฉลี่ยเปอร์เซ็นต์ความคลาดเคลื่อน 0.64% สรุปการตรวจวัดมลพิษทางอากาศและเสียง ระบบมลพิษดังกล่าวที่พัฒนาขึ้นเป็นการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีไมโครคอนโทรลเลอร์ เซ็นเซอร์วัดปริมาณฝุ่นละอองวัดก๊าซ และเซ็นเซอร์วัดความดัง เข้ากับเทคโนโลยี IoT ระบบสามารถเก็บข้อมูลแบบเรียลไทม์บนฐานข้อมูล ข้อมูลฝุ่นละออง ข้อมูลมลพิษ PM 2.5 PM 10 CO NO2 และเดซิเบล จะแสดงผลในรูปแบบกราฟบนแพลตฟอร์ม บนเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน มีการส่งข้อมูลการแจ้งเตือนปริมาณผ่านแอปพลิเคชัน LINE และสามารถตรวจสอบกิจกรรมย่อยที่เกิดมลพิษ ระบบจะช่วยเจ้าของโครงการ มองปริมาตรและแหล่งกำเนิดเพื่อหาแนวทางการป้องกันและลดจุดป้องกันการถูกระงับการก่อสร้าง ช่วยให้แรงงานตระหนักรู้ถึงมลพิษที่ได้รับและ ทางป้องกันเพื่อสุขภาพให้ดีขึ้น กรณีศึกษาที่1นะครับ โครงการก่อสร้างบ้านพัก3ชั้นนะครับ กิจกรรมก็มีการตัดดัดเชื่อมโลหะนะครับ ไม่มีก่อให้เกิดมลพิษคือ พวกฝุ่นจากการตัดเหล็กนะครับ ไม่มีค่า เกินมาตรฐานทุกค่านะครับ ไม่ใช่นะครับขอโทษนะครับ โดยรวม ไม่มีค่าปริมาณมลพิษเกินค่ามาตรฐาน และไม่ส่งผลต่อสุขภาพนะครับ ค่าฝุ่น และค่าเสียงโดยเฉลี่ย อยู่ในช่วง ไม่สูงมากนะครับ อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับ ส่วนการ เชื่อมโลหะ มีค่าฝุ่นและค่าเสียงเกิน ค่ามาตรฐานนะครับ ซึ่งส่งผลต่อสุขภาพ กรณีศึกษาที่2ครับ โครงการที่พักอาศัยอยู่บ้านประเภทเดี่ยวงานสถาปัตย์ การปูกระเบื้องและการก่ออิฐมวลเบานะครับ งานกระเบื้องครับ ส่งผลกระทบต่อสุขภาพครับ มีค่าฝุ่นและ ค่าเสียงดังเกินมาตรฐานอยู่ที่ 80.8 ถึง 91.5 เดซิเบลนะครับ ซึ่งส่งผลเสียต่อสุขภาพ กรณีศึกษาที่4นะครับ งานโครงสร้างบ้านพักเดี่ยว งานโครงสร้างงานสถาปัตย์กิจกรรมศึกษา งานประกอบหล่อคอนกรีต งานวางท่อประปานะครับ งานกิจกรรมหล่อคอนกรีตแรงงาน6คนนะครับ มีกิจกรรมย่อยคือเจาะผนัง โดยใช้สว่านในที่โล่ง ค่าเฉลี่ยความดัง เกินมาตรฐาน อยู่ที่ 89.3 ถึง 90.3 เดซิเบลครับ และมี PM 2.5 เกิน ซึ่งส่งผลกระทบต่อสุขภาพ การใช้เหล็กดัดโดยใช้ไฟเบอร์ โดยมีเสียงเกินค่ามาตรฐานเฉลี่ยอยู่ที่ 90.6 เดซิเบล และ PM 2.5 เกินนะครับ ซึ่งไม่ดีต่อสุขภาพ มีการเจาะผนังนะครับ ค่า PM 2.5 และค่า PM 10 ครับ อยู่ในเกณฑ์เกินค่ามาตรฐานครับ และมีเสียงดัง สรุปกิจกรรมให้เกิดมลพิษสูงสุด ผลที่ได้จากการทดลองกรณีศึกษาพบว่ากิจกรรมมลพิษ เชื่อมโลหะและเชื้อลวด มีปริมาณฝุ่นละอองเกินค่ามาตรฐานส่งผลกระทบต่อสุขภาพ มีปริมาณก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์และก๊าซไนโตรเจนออกไซด์เกินค่ามาตรฐาน ในระดับเริ่มส่งผลต่อสุขภาพ กิจกรรมอื่นๆ เช่น การเจาะผนังพื้น ซึ่งมีเสียงดัง และการสกัดพื้น การเทกระเบื้อง มีค่าฝุ่นและเสียงดังเกินค่ามาตรฐานทุกค่าเลยนะครับ ข้อจำกัดของงานวิจัยครับ เซ็นเซอร์มีราคาประหยัด และงานวิจัยอาจแสดงข้อมูลช้ากว่าเสียงจากแหล่งกำเนิดเล็กน้อย หากตรวจพบบริเวณที่ตรวจมลพิษสูงเกินกว่าขีดสุดน้อยกว่าตามที่เซ็นเซอร์สามารถวัดได้ จะไม่ทำให้ทราบปริมาณมลพิษที่เกิดขึ้นจริงในบริเวณนั้น กระบวนการสร้างมีหลากหลายและกิจกรรมใช้เวลานาน ทำให้ไม่สามารถได้ครบศึกษาได้ครบทุกกิจกรรม 4 ควบคุมตัวแปรสภาพแวดล้อม เช่น อุณหภูมิ ความชื้น ความเร็ว และทิศทางลม รวมถึงกิจกรรมที่ก่อสร้างแต่ละโครงสร้างค่อนข้างยาก เครื่องมือวัดในงานวิจัยนี้สร้างขึ้นเพื่อเป็นแนวทางการวัดปริมาตรมลพิษบุคคลโดยใช้เซ็นเซอร์ราคาประหยัด ดังนั้นความแม่นยำ ความละเอียดการตรวจวัดจึงไม่เทียบเท่าเครื่องมือวัดมลพิษมาตรฐาน ข้อเสนอแนะนะครับ งานวิจัยเป็นงานวิจัยในอนาคตควรวัดปริมาณนอกเหนือจาก PM PM10 NO2 และ CO2 ควรวัดปริมาณมลพิษจากกิจกรรมก่อสร้างอื่นๆเพิ่มเติมเพื่อให้ควบคุมกระบวนการสร้างของงานก่อสร้าง 3 สร้างเครื่องมือวัดมลพิษจำนวนมากเพื่อให้สามารถวัดกิจกรรมก่อสร้างครอบคลุมกิจกรรมทุกพื้นที่ ทำให้สามารถจำลองค่ามลพิษและประเมินคุณภาวะในอากาศของพื้นที่แต่ละโครงสร้างได้ทันที 4 ควรศึกษาสัมพันธ์ระหว่างปริมาณกับแหล่งกำเนิดทางมลพิษทางอากาศและเสียง 5 งานวิจัยในอนาคตควรเลือกเซ็นเซอร์ที่มาตรฐานและคุณภาพสูง เพื่อความแม่นยำในการตรวจสอบและวัดปริมาตรมลพิษทางอากาศและเสียง ส่วนสรุปนะครับ สรุปงานวิจัยนี้คืองานวิจัยนี้ได้พัฒนาเครื่องมือวัดมลพิษทางอากาศและเสียงส่วนบุคคลแบบเรียลไทม์ PM 2.5 PM 10 NO2 และ CO และการวัดเสียงเดซิเบล โดยนำเทคโนโลยี IoT และเซ็นเซอร์ราคาประหยัดมาประยุกต์ใช้ เครื่องมือสามารถทราบค่าความเข้มข้นของมลพิษที่แรงงานได้รับจากกิจกรรมก่อสร้าง รวมถึงกิจกรรมที่ก่อให้เกิดมลพิษเกินค่ามาตรฐาน จากการตรวจสอบวิดีโอที่บันทึกไว้ ระบบจะมีการแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชัน LINE ไปยังเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยของโครงสร้างและแจ้งเตือนแรงงานผ่านหลอดไฟ LED เมื่อค่าเกินมาตรฐาน ซึ่งจะช่วยลดความเสี่ยงต่อสุขภาพแรงงานได้ ผลของการวิจัยชี้ว่าการเชื่อมโลหะโดยใช้ลวดเชื่อมก่อให้เกิดมลพิษสูงสุด โดยเฉพาะฝุ่นละออง PM 10 และ PM 2.5 เกินค่ามาตรฐาน รวมไปถึงก๊าซ CO และ NO ข้อมูลที่ได้เจ้าหน้าที่โครงสร้างรับเหมาก่อสร้างสามารถนำมาเป็นแนวทางป้องกันและลดปริมาตรมลพิษที่จุดกำเนิดเพื่อป้องกันการถูกระงับการก่อสร้างได้ครับ ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณ